มันนี้ทำอะไรอ่ะ
หมกนก
นกเนี่ย
นกเจ้า เศร้าบาทใหญ่โพดบ่
แล้ว กันใหญ่แล้วบอกไงหนึ่ง
มันสิได้ค่านกบ่ติ
เออ
ซื้อนกสองร้อยห้าสิบ
พูน พักอืด
ผัก ผักอีก
อันไงเลย
เทิงผักอีตูเทิงนั่น
มกละซาบาทบักไงหนึ่งผมไม่ใช่บซื้อแล้วโอ้ หมกนกนะ
หมูมันใหญ่อีหลี
เออเลยเนาะผม จะตากฉันทำกันจะตากออกซะซะ โอ้หกค่ะหมกละยี่สิบค่ะหมกใหญ่มาก
ขายของอย่าไปไล่
อ๋อเออเออมันจะได้ขายเนาะเอาลูกค้าไปก่อน
ว่าแต่ได้ขาย ความสุข ความสุขของแม่ เอาลูกค้าอย่างเดียว
อืม ขาดทุนเบาวา
ขาดทุนบ่ว่าเอาลูกค้าอย่างเดียว
อืมเอาเอาที่สบายใจ คุณ หกละสาม